5 วิธีคิดนำพาชีวิตให้พ้นทุกข์ คนทุกคนเกิดมาบนโลกนี้ล้วนแล้วแต่ต้องเจอกับปัญหาต่างๆ ที่นำมาซึ่งการเกิดทุกข์ อาจจะเจอปัญหาที่ตัวเองเป็นคนทำ หรือทุกข์ที่เกิดจากคนอื่นทำให้เราทุกข์ ไม่ว่าจะทุกข์จากอะไรก็แล้วแต่ หลายคนหาทางออกได้ แต่ในขณะเดียวกันหลายคนก็หาทางออกไม่ได้ บางคนคิดฆ่าตัวตาย บางคนฆ่าตัวตายเลยก็มี ซึ่งเราจะได้ยินจากข่าวบ่อยๆ นั่นอาจเป็นเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่รู้จักวิธีคิดที่จะนำพาพวกเขาให้พ้นทุกข์ได้ ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่มีความทุกข์ นี่คือ 5 วิธีคิดที่ท่านต้องรู้ค่ะ วิธีที่ 1 ยอมรับให้ได้ ปัญหาที่แก้ได้ให้หาทางแก้ แต่ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ ก็ให้ยอมรับมันให้ได้ค่ะ วิธีที่ 2 ให้มองสิ่งที่เหลืออยู่ มีคนจำนวนมากเมื่อเขาต้องสูญเสียอะไรบางอย่าง แต่เขาชอบเหมารวมว่าเขาสูญเสียสิ้นทุกอย่าง บางคนแค่อกหัก อาการอกหักมันไม่ได้ทำให้ใครตายได้ ท่านต้องให้เวลากับมัน และท่านต้องคิดว่าท่านยังมีพ่อแม่พี่น้องที่ยังรักท่านอยู่ ให้มองสิ่งที่เหลืออยู่ค่ะ วิธีที่ 3 มันมาเดี๋ยวมันก็ไป คนทุกคนมีความสุขและความทุกข์หมุนเวียนกันไปในแต่ละวัน วันนี้มีความสุขหัวเราะร่าเริงสดใส พรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นความทุกข์เข้ามาแทนที่ ไม่มีใครที่จะมีความสุขตลอดชีวิต เช่นเดียวกับความทุกข์ ก็ไม่มีใครที่จะมีความทุกข์ไปตลอดชีวิตเช่นกัน เพราะมันมาเดี๋ยวมันก็ไปค่ะ วิธีที่ 4 อยู่กับวันนี้ถึงจะกังวลกับอดีตมากแค่ไหน ทุกคนก็ไม่สามารถย้อนไปแก้ไขอดีตได้ และถ้าเรากำลังกังวลอยู่กับอนาคต อย่างไรอนาคตมันก็ยังไม่มาถึงอยู่ดี จงอยู่กับวันนี้ ปัจจุบันนี้ ทำให้ชีวิตมีความสุขให้ได้ในแต่ละวันก็พอแล้ว วิธีที่ 5 คิดถึงคนอื่นบ้าง บางคนคิดถึงแต่ตัวเอง อกหัก ผิดหวัง เศร้า มีความทุกข์ ให้ลองมองไปรอบๆตัวเองยังมีอีกหลายคนที่มีความทุกข์มากกว่าเรา หลายคนไม่มีกิน หลายคนไม่มีเงินใช้ หลายคนตกงาน หลายคนกำลังจะตาย เมื่อเอาความทุกข์ของเราไปเปรียบเทียบกับเขาแล้ว ท่านจะพบว่าความทุกข์ของท่านนั้นเทียบกับเขาไม่ได้เลย และนี่คือ 5 วิธีคิดนำพาชีวิตให้พ้นทุกข์ หากท่านต้องเจอปัญหา จงหาวิธีหลีกเลี่ยงปัญหานั้น แต่ถ้าท่านหลีกเลี่ยงปัญหานั้นไม่ได้ จงหาวิธีแก้ปัญหาให้ได้ แต่ถ้าท่านแก้ปัญหาไม่ได้ ให้จงพยายามยอมรับมันให้ได้ และให้คิดถึงสิ่งที่เหลืออยู่ อย่ามองสิ่งที่ขาดหายไป เพราะปัญหาทุกอย่างเมื่อมันมาเดี๋ยวมันก็ไปค่ะ อยู่กับวันนี้ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ก่อนที่ท่านจะทำอะไร ให้คิดถึงคนที่ท่านรักและรักท่านมากๆก่อนจากกันในคลิปนี้ อย่าลืมนำ 5 วิธีคิดนี้ไปปรับใช้กับชีวิตของทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ